สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นอย่างไร ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือว่าบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะว่าความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยค่ะเก้าเหรียญ The Star ห้าไม้เท้า The Judgment อัศวินถือดาบ ก็ อืม <laughs> ถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ ต้องบอกว่า ความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บางทีในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มันทำให้คุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะยังไงดี เอ่อ แต่พอดูจากพลังงานหน้าไพ่อะ แกมีความรู้สึกว่า เอ่อ มันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณกำลังจะเรียนรู้กับความรัก น้ำหนักไพ่ไปทางคนมีคู่นะคะ ในเดือนนี้ สิ่งที่ไพ่แก็บขึ้นก็คือมันเป็นความรักในรูปแบบที่บางครั้งอ่ะ ไม่ ถ้าไม่คุณก็คนของคุณอ่ะ มันมีคนใดคนหนึ่งอ่ะใช้หัวใจ แต่มันมีคนใดคนหนึ่งอ่ะ เขาใช้ความรู้สึก ใช้เหตุผล ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าใช้อารมณ์ ใช้อารมณ์เหนือกับเหนือหัวใจอ่ะนะคะ มันเลยทำให้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้ ความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นความรักที่ รายวันเลยอะ เอาจริงๆนะไพ่ขึ้นแบบเนี้ย คือเป็นฟีลประมาณว่า วันนี้ดี ไม่ไม่ไม่ต้องรอให้ถึงวันพรุ่งนี้อะ แค่ช่วงจังหวะของครึ่งวันหรือแบบ วินาทีที่ใคร ไม่ไม่คุณก็เขาอะนะคะ เมื่อใครคนใดคนหนึ่งทำอะไรให้อีกฝ่ายไม่พอใจ มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างขัดแย้ง แล้วก็ทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็ มีความไม่เข้าใจกันแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันในเรื่องของ ความรู้สึก แล้วก็เรื่องของอารมณ์มากๆ มันเลยทำให้ วินาทีที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันปะทุขึ้นมานะคะ มันทำให้ความรู้สึกต่างๆอ่ะมัน มัน แต่จริงๆพอแก๊ปมองพลังไพ่อ่ะมัน มันไม่ได้มีอารมณ์เบื่อนะเอาจริงๆป้าแต่ว่ามันเป็นฟีลเหมือนแบบ ไม่เข้าใจ อยากหาเหตุผล หรือว่าอยากรู้ในในความรู้สึกในความว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นบางครั้งเราทำดีที่สุดแล้วใน ในความรู้สึกของเราอะ แต่ทำไม เขากลับแบบไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำ เขากลับไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น จนมันนำไปสู่ปัญหาที่มันซ้ำซากแล้วก็ น่าเบื่อหน่ายในท้ายที่สุดของความรัก ได้ มันเลยทำให้โมเมนต์เนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่มันแบบ มันอึดอัดอะมันบอกไม่ถูกมันเข้าใจนะแต่ว่า มันไม่รู้จะบอกยังไงอะแบบมันมันเฟลนะอะไรอย่างเงี้ย นะคะเออเป็นเป็นเป็นความรักที่ รายวันอะในเรื่องของอารมณ์นะคะเพราะว่ามีหนึ่งคนอะใช้หัวใจ รักแต่อีกคนหนึ่งใช้อารมณ์ในความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่า ไพ่เจ้าขาแล้วแบบนี้ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไปคะ แก้วขอไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เลยค่ะ ห้าใบ หกดาบ The Emperor สี่ดาบ King ถือเหรียญ แล้วก็ Queen ถือไม้เท้า เออมันก็ เนาะคู่เวรคู่กรรมที่แท้ทรู ก็ สิ่งที่ไพ่ขึ้นก็คือมันก็จะเป็นแบบแบบนี้ ลุ่มๆดอนๆขึ้นๆลงๆ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเป็นบูมเมอแรง เหวี่ยงไปแรงแค่ไหนสุดท้ายก็กลับมาหาเจ้าของอยู่ดีนะคะบริบทของไพ่จึงบอกว่า คู่ของคุณก็จะเป็นฟีลแบบเนี้ยไปเรื่อยๆไม่มีจุดจบเปรียบเสมือนกับ บูมเมอแรง มันเลยทำให้มาเป็นความรู้สึกที่ ได้แต่สงสัยแต่ก็พยายามจะเข้าใจว่า เออ มันเป็นอะไรอะแบบความสัมพันธ์เรามันคืออะไรอะแต่มันก็เป็นความรักนะ บทไม่ทะเลาะกันก็คู่คุณก็เป็นคู่ที่แบบ น่ารักอะเอาใจใส่กันดูแลกันดีอะเพียงแต่ว่ามันมันแค่มีเรื่องพวกนี้มากวนจิตกวนใจเท่านั้นเอง อะไรประมาณนั้นเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย